วัสดีครับ คุณผู้ชมกับเช้าวันพุธ
สวัสดีครับ ที่สวนลุมวันนี้มาสายนิดนึงเดี๋ยววิ่งเบาๆนะหน่อยก็เดี๋ยวชวนพวกเราวิ่งนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร อัปเดตเมื่อวานก็ไปลงตรีวัตถุที่มาใครได้ดูบ้าง
ผมได้ดูครับ
ดีไหม
ครับ
โครงการวันพุธเนี่ย
แล้วไม่คึกคัก
ถ้าวันพุธจะเห็นว่าเขาจะแจกเสื้อนี่กันที่สวนลุม
อ่าครับ
ก็มีทีมงานก็ไปทำเสื้อมาแจกกัน ผมไม่ได้ทำนะคนอื่นก็ทำแจกเนี่ยพี่นก นี่ก็นักวิ่งนะพี่นก
อยากได้ต้องทำ
พี่เหมาพี่หมูไปตรวจร่างกาย
ครับ แฟนๆก็จะเหงานิดนึง
ไป
ครับไปครับคุณผู้ชม
วันนี้เปลี่ยนรองเท้าหน่อย
อ่าครับ ทุกคนเดี๋ยว
มันเปียก
ดูรองเท้าอาจารย์นิดนึงนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ขาวดำไง
อ่าวันนี้เป็นขาวล้วนนะครับ มีความหมายไหมครับขาวล้วน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
พวกเราตื่นครับ เอาร้องเพลงประจำตัวหน่อย
อ่าร้องเพลงหน่อยตราบใดที่สัญญาณชีพยังมี ฉันยังมีแรง หากมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สวัสดีวันพุธครับ
เหมือนเขาอาขยาเลย เฮ้ยผมร้องเนื้อถูกเนี่ย
ถูกถูกครับ
ถูกใช่ไหม ตราบใดที่สัญญาณชีพยังมี
ยังดีครับ
ยังดีใช่ไหม
ครับ
เอาใหม่อ่ะตราบใดที่สัญญาณชีพยังดี
ฉันยังมีแรง หากมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรง พักเดียว เดี๋ยวก็หาย เพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหว
ยัง
ยัง
ตั้ง
เตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป
โอเคสวัสดีพี่ตำรวจ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยนะ
ผมไม่คุยกับหมู
เมื่อวานผมไม่ได้ลืมน้ำแดงนะ ผมไป ตลาดน้ำเจมก็เดินกลับมาเอาน้ำแดงให้มีผู้ชม ตัวผมลืมน้ำแดงไป
พระเจ้าประจักษ์ประจักษ์
สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวถ่ายไลฟ์อยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มีคนมาวิ่งกับเราเยอะเลยนะเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกเหมือนเป็นฟอเรสต์กัมเลย วิ่งแล้วมีคนมาวิ่งผ่านเลยดีครับ
แต่วันนั้นเหมือนผมเห็นนกเขานะอาจารย์
อันนี้เหรอนี่เหรอ
บินผ่านตอนเช้าครับ
เฮ้ยบินอ๋อบินเลย
บินบินบินบนท้องฟ้าครับ
แล้วมองเห็นได้ไงว่านกเขาตัวนี้เนี่ย
มองเห็นได้ไงก็มองเลยบนท้องฟ้าครับ มันบินอยู่ครับ
ดีนะ
หลายคนถามว่าเราออกกำลังกายตอนเช้าแล้วเราจะเหนื่อยไหมเนี่ยตอนทำงานอาจารย์ว่ายังไงครับ
ผมก็ fresh นะหรือว่าชีนะ ไม่หรอกมันก็เลือกเวลาที่บอกนะ สำหรับผมมันก็ปกติ
ครับ
ทำให้ร่างกายตื่นตัว เราก็ชินไปออกตอนเย็นก็ได้แล้วก็นอนเลย
ครับ
แล้วแต่ว่าดูเวลาที่บอกครับ ก็ออกกำลังดีฮะอย่าไปฝืน ก็ค่อยเริ่มทีละน้อยก่อน แต่สำคัญคือต้องมีก้าวแรกนะ
อ่าใช่ครับ
ทุกอย่าง จะเดินกี่กิโลสิบกิโลร้อยกิโลพันกิโล
ครับ
มันก็ต้องมีก้าวแรกที่เดินออกเดิน
เดี๋ยวผมชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายหน่อยครับ
ครับเราแค่ลุกขึ้นมาเองครับลุกขึ้นมาแค่ขยับเราก็
ครับ
ชีวิตก็
อ้าว เออมามีทุกคนเนี่ย
ก็จะแข็งแรงไปยาวนานนะ ครับ
ครับขอบคุณครับเฮียหมง
ครับ
ก็ขอบคุณนะแค่เบาๆวันนี้แนะนำแล้วก็เจอเพื่อนๆสวนลุมสดชื่นนะทุกคนหัวเราะรอยยิ้มออกกำลังกายสุขภาพดีแล้วเดี๋ยวจิตใจแจ่มใสร่างกายแข็งแรงแล้วทำงานกันเต็มที่ครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันสายๆบ่ายๆเย็นๆไม่รู้ไม่รู้ยังไง
ครับ
แล้วแต่กำหนดการวันนี้มีเปิดสภากทมก็จะวุ่นนิดหน่อยเพราะต้องอยู่ในสภาตอบคำถามตอบกระทู้อะไรอย่างนี้ครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีนะครับพวกเรา
จะ สวัสดีครับคุณผู้ชม